และนี่คือ UPS Eaton 9E 6KVA หนึ่งในอุปกรณ์ที่คนทำงานด้าน IT และเซิร์ฟเวอร์ไม่ควรมองข้าม จะมีอะไรน่าสนใจ คลิปนี้ห้ามพลาดครับ ก่อนอื่นเรามา unbox กันก่อน ทีมงาน ขอแรงหน่อยครับ 7-8 คนมาให้หมดเลย กล่องเดียวเอง หลังจาก unbox ก็จะเห็นเจ้า UPS Eaton 6K รุ่นซีรีส์ 9E นะครับ มีกำลังไฟอยู่ที่ 6 kVA กำลังวัตต์ที่ 4,800 วัตต์ Power Factor 0.8 เหมาะกับการใช้งานที่มีการใช้ไฟต่อเนื่องในลักษณะเทคโนโลยีของ True Double Compression Online เป็นลักษณะของ UPS ที่เป็นลักษณะ Tower นะครับ วัสดุสีดำแข็งแรงทนทาน เป็น Sizing ที่เป็น Freestanding Design ก็จะมีตัวล้อทั้งหมด 4 ล้อมีตัวล็อกก็คือสามารถไปไว้ได้ในใต้โต๊ะทำงานได้เลย มีน้ำหนักอยู่ที่ 68 กิโลกรัม ถ้ารวมขนส่งแล้วก็จะอยู่ประมาณ 79 กิโลกรัมรวมบล็อกนะครับ ส่วนสูง 70.85 เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ 26.24 เซนติเมตร ความยาวเนี่ย 61.29 เซนติเมตร มีหน้าจอ LCD อยู่ด้านหน้าเพื่อเช็คสถานะ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ที่อยู่ในตัวเครื่อง เราก็จะเห็นได้เลยว่าอยู่ในสถานะอะไร ก็สามารถเช็คดูที่หน้าจอได้เลย พูดถึงฟีเจอร์ตัว UPS 9E 6K จะมีแบตเตอรี่ internal อยู่แล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มซื้อเฉพาะตัวเครื่องก็พอ ก็สามารถ backup ได้ในโหลด 50% เนี่ยก็จะได้อยู่ 5-10 นาที แต่ในกรณีที่ใช้โหลดถึงเต็ม 100% เลยจะได้อยู่ประมาณ 4-5 นาที ในกรณีที่ backup ไม่เพียงพอในช่วงเวลาเราสามารถเพิ่มชุด external battery EBM 1-2 ชุดเนี่ยสามารถรองรับได้ 30-60 นาทีได้เลย มันขึ้นอยู่กับโหลดแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่เราเพิ่มเติมเข้าไปด้วยถ้าหากว่าต้องการการคำนวณที่ชัดเจนเนี่ยเราก็มีการคำนวณให้ด้วยว่าลูกค้าจะ backup ประมาณเท่าไหร่กี่นาทีขึ้นอยู่กับโหลดของลูกค้าได้เลย หันมาดูที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะมี Heavy Duty Fan 1 ตัวไว้ระบายความร้อนมี USB-B ไว้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ RS232 ไว้เชื่อมต่อ Communication เหมือนกัน ส่วนช่องนี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่สามารถเพิ่ม Network Card หรือ Relay Card เข้าไปได้เป็น Industrial Grade นะครับเราสามารถเลือกการ์ดให้เหมาะสมกับงานได้ อย่างเช่นการ์ดตัวนี้จะเป็นตัว Relay Card ก็สามารถเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ปึ๊บ ตัวขั้วเนี่ยมันก็จะ connect กับหน้า contact แล้วก็เราสามารถไปดูในส่วนของงานที่เราจะจำเป็นต้องใช้อย่างเช่น ในการแจ้ง alarm ไปที่ชุด control ต่างๆ ที่อยู่ในห้องควบคุม หรือเราต้องการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตหรือโปรแกรมพวก IPM เราก็สามารถเสียบ Network Card เข้าไปตรงด้านนี้ต่อ LAN เข้าวง LAN ของเราก็สามารถดูสถานะเครื่องเนี่ยผ่าน IP ได้เหมือนกัน สามารถเลือกใช้ให้ตามความเหมาะสมได้เลย ถัดมาดูที่ตรงนี้ก็จะมีฟิวส์นะครับมีฟิวส์2ลูกไว้ต่อ external battery หากว่าทางผู้ใช้งานเนี่ยต้องการเพิ่ม backup ให้มีระยะเวลานานมากขึ้น ตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มชุดแบตเตอรี่ได้ถึง 4 ชุดหรือ 4 string นั่นเองก็เชื่อมต่อถึงตรงด้านนี้ได้เลย แล้วก็มีฟิวส์ป้องกันเรื่องของระบบไฟฟ้าด้วย มีเบรกเกอร์ทั้งหมด 3 ชุด ก็จะมีทั้ง Input Maintenance แล้วก็ตัว Output ในส่วนของฟีเจอร์ Maintenance Bypass เนี่ยในกรณีที่เครื่องมีปัญหา เราก็สามารถ on main breaker ตัว Maintenance Bypass เพื่อซ่อมบำรุงหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลย หลังจากอธิบายในส่วนขององค์ประกอบภายนอกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกัน เราก็จะเห็นภายในของ UPS 9E 6K รุ่นนี้ ก็จะมีพวกแผงวงจร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรามี internal battery อยู่ทั้งหมด 16 ลูก ใช้แบตเป็นขนาด 9 mAh tie-in นิดนึงนะครับ ก็ในกรณีที่แบตเสื่อมหรือต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ของทางบริษัท Engitech Power ก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น CJW 12-9.0 หรือ 12 โวลต์ 9 mAh แล้วก็ในตัว WP 1236 ของ Long ก็สามารถเปลี่ยนได้ ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นเทคโนโลยี Double Compression Online สามารถใช้ได้กับทั้งอุตสาหกรรมที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ห้อง Data Center หรืออุปกรณ์ lab ที่ต้องการความจำเป็น หรือมีความเสี่ยงสูงสำหรับเรื่องของระบบไฟฟ้า แล้วคราวนี้มาพูดถึงการรับประกัน เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปี 2025 ก่อนหน้านี้เนี่ยรุ่น 9E 6K เนี่ยซีรีส์ 9E ทั้งหมดเนี่ยเขาจะรับประกันอยู่ประมาณ 2 ปี แต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พิเศษ Eaton Thailand เนี่ยทางฝ่ายผู้ผลิตเนี่ยเขาเพิ่มให้เป็น 3 ปี Onsite Service ทั่วประเทศเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัว Eaton 9E 6KVA สำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรือกำลังมองหา UPS สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ บริษัท Engitech Power ยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ